เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟโซนิกคันนี้ก็รื้อทั้งระบบออกมา เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบพร้อมกับเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ถอดออกมาแล้วก็เจอลูกปืนคอคอมนะคะ แล้วก็คอตัวยึดคอคอมนะคะ หลวมก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยพร้อมกับชุดคลัตช์นะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟโซนิก อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คันนี้ก็จะมีถอดแผงแอร์ด้านหน้าออกมานะคะ ล้างทำความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่วจัดการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีล้างระบบด้วยนะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ตัวท่อตรงนี้นะคะ เราก็ถอดออกมาล้างให้นะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ตัว Expansion Valve ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น กิโลนะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็จะมีถอดออกมาเปลี่ยนลูกปืนคอคอมนะคะ เพราะว่าตัว ยางด้านหน้านะคะ ก็คือละลายหายไปหมดแล้วนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนใหม่ให้นะคะ ชุดคลัตช์เปลี่ยนใหม่ เติมน้ำมันคอมใหม่ให้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ตอนนี้คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานเงียบปกตินะคะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานก็เงียบเป็นปกตินะคะ การตัดต่อไม่กระชากนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ อุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่สปีดสองนะคะ คันนี้นะคะก็จะมียกคอนโซลลงนะคะ เพื่อนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วล้างทำความสะอาดล้างระบบภายในให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนกรองแอร์ให้หนึ่งชิ้นนะคะ ตอนนี้ภายในรถนะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ฝุ่นต่างๆนะคะ ก็จัดการเช็ดให้เรียบร้อยค่ะ เก๊ะต่างๆก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ดูกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสวิทยุกันนะคะ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินออกปกติค่ะ ไฟหรี่นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ
โอ้มันนักนะ
รถเชฟโซนิกเข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำ ช่างตรวจเช็คดู ช่างตรวจเช็คน้ำยาแอร์มีน้อยนะคะ ค่าด้าน low อยู่ที่ ยี่สิบ high อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ
แล้วอะรถ
อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ สามสิบห้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ
อ่ะประเทศอะ
คอมแอร์ด้านล่างทำงานค่ะ ลูกค้ามีการเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ สายคู่นี้มาเรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ด้านล่างมีเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดคอมฟังเสียงเครื่องยนต์และเปิดคอมดูค่ะ ปิดแอร์ค่ะ นี่จะเป็นเสียงเครื่องยนต์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ คอมแอร์ก็มีเสียงดังนะคะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ รถผ่านการใช้งานมา หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สี่เจ็ด หรือ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ
ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ สามสิบห้า องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ภายในระบบนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิลงมาได้ สิบ องศาแล้วนะคะ ส่วนด้านค่าความร้อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ รถเชฟโซนิกนะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการดึงแผงแอร์ออกมานะคะ เราไปดูแผงแอร์กันค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพของแผงแอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไส้กรองไดเออร์กันนะคะ ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าภายในกระบอกตรงนี้นะคะ หรือว่าตัวไส้กรองที่ออกมานะคะ ดำก็จะต้องแนะนำล้างระบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไส้กรองไดเออร์ของรถ เชฟโซนิกกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็อยากจะเสนอให้ล้างระบบนะคะ ก็จะมีล้างระบบภายในแผงนะคะ แล้วก็ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ถ้าเป็นของใหม่ก็จะขาวแบบนี้นะคะ ล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างออกมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดำเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างให้ดีขึ้นนะคะ ก็จัดการล้างระบบให้จนใสเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมานะคะ ก็ล้างให้จนใสนะคะ นี่นะคะ แผงแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการล้างทำความสะอาดให้นะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟโซนิกหลังจากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็ล้างให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนลูกยางโอลิงใหม่ให้นะคะ ก็คือนี่นะคะ ก็จะเป็นโอลิงเหล็กนะคะ คอมแอร์ก็ถอดออกไปแล้วนะคะ
ตัวคอมแอร์ของเชฟโซนิกคันนี้นะเราพบปัญหา นะครับคำว่าพบปัญหาก็คือ ปกติแล้วแกนคอมตัวนี้จะต้องนิ่งนะฮะ จะต้องขยับไม่ได้ เพราะว่าปกติถ้าเราไม่เปิดแอร์สายพานหมุนปกติใช่ไหมฮะ หมุนปกติแบบเนี้ย หมุนปกติ ถ้าเราเปิดแอร์ปุ๊บมันก็จะต้องกดเข้าไป แล้วก็จะต้องหมุนพร้อมสายพาน แต่ปรากฏว่า ชุด หน้าคลัตช์คอมแอร์ตัวเนี้ย ตัวภายในคอมเนี่ยนะฮะ เกิดการสึกหรอ เกิดการสึกหรอและดิ้น นะ เดี๋ยวให้ดูตัวเชฟโซนิกลูกที่ที่ที่พังนะ ตัวเนี้ยแกนก็โยกไม่ได้เห็นไหม ดึงเข้าดึงออกไม่ได้ แกนเขาจะนิ่งนะฮะ แกนเขาจะนิ่งไม่กึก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 นะฮะ เห็นไหมเนี่ยดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะฮะ แต่อันเนี้ยดึงเข้าดึงออกได้เชฟโซนิก เห็นไหมขยับเข้าขยับออกขยับ ออกนะ เข้าออกเข้าออกได้ ซึ่งเดี๋ยวมาดูคอมลูกนี้ นะคอมลูกนี้ก็คือ หมุนได้ใช่ไหมแต่ขยับไม่ได้ หน้าจะขยับไม่ได้ เนี่ยคอมที่ปกตินะคอมที่ปกติจะต้องขยับไม่ได้นะต้องขยับไม่ได้
คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ ที่คอโยกเมื่อกี้นะคะ เราก็จัดการถอดแผ่นหน้าออกนะคะ ก็จะเจอกับ ตัวลูกปืนคอคอมนะคะ แตกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำ ตัวคอมแอร์ไปเช็ครั่วนะคะ พอลองส่อง black light นะคะ ก็จะเห็นคราบ ยู วี ชัดเจนนะคะ รถเชฟโซนิกนะคะ ยกคอนโซลลงนะคะ นี่นะคะ ตู้แอร์ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้นำตู้แอร์ออกมานะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถเชฟโซนิก นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวเราลองดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้นำตู้แอร์ไปเช็ครั่วกันนะคะ ตู้แอร์ตัวนี้นะคะ เคยเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เพราะว่าตู้แอร์นี้ไม่ใช่ของติดรถนะคะ นี่ก็คือสภาพของเปลือกตู้แอร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ
อะไหล่แอร์ของรถเชฟโซนิก อาการแอร์ไม่เย็นมานะครับ แล้วก็เติมน้ำยา test ได้ความเย็น เช็ครั่วแผงแอร์นะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีการรั่วซึม ตู้แอร์ถอดหน้าปัดออกมาแล้วนะฮะแล้วก็เช็ครั่ว ก็ยังไม่พบการรั่วซึมนะครับ แต่ มีปัญหาที่คอมแอร์เนาะคอมแอร์ที่แกนมันโยกนะแกนโยกแล้วก็ลูกปืน ด้านหน้ามีปัญหา ฉะนั้นคือในส่วนที่มันเคลื่อนไหวก็คือคอมแอร์ คือแผ่นหน้าแกนคอมเนี่ยเวลารถ ติดเครื่องเปิดแอร์เนี่ยมันเคลื่อนไหวนะวันนี้เราเช็คในอุณหภูมิน้ำปกติแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนตัวของแกนคอม นะครับในส่วนของลูกปืนนะลูกปืนที่ที่แตกที่หน้ามันโยกได้เนี่ยก็มีผล นะก็มีผลทำให้ เกิดการรั่วซึมได้นะครับเกิดการรั่วซึมได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลอง ซ่อมแก้ไขคอมดูก่อนนะครับว่าสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าซ่อมไม่ได้นี่ก็มีแนวโน้มนะอาจจะต้องเปลี่ยนคอมแอร์นะครับ ในส่วนของแผงแอร์ไม่รั่วนะฮะไม่รั่วก็ จะได้ล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาด ภายนอกภายในอันนี้ภายนอกล้างแล้วนะภายนอกล้างแล้ว ตู้นี้ก็ภายนอกก็ล้างแล้วนะถ้าไม่ล้างนี่ฝุ่นลอยเลยนะครับ เหลือแต่ล้างภายในนะครับ สรุปงานวันนี้นะฮะช่างก็ลงมือทำกันให้ จนถอดหน้าปัดถอดอะไรออกมาได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดูคอมแอร์เนาะว่าคอมแอร์จะซ่อมแก้ไขที่มันโยกขยับได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็แช่ไว้นี่ก่อน รถจอดในร่มนะครับ ฝนตก สบายใจได้ครับ
ภายในรถนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ดูดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ
หลังจากยกหน้าปัดออกก็จะเจอด้านหลังคอนโซลแบบนี้หรือว่าด้านหลังหน้าปัดแบบนี้ค่ะ เราก็จัดการเช็ดฝุ่น ที่เกาะ นี่นะคะฝุ่น จัดการเช็ดเดี๋ยวจัดการดูดฝุ่นพรมด้านหลังให้ด้วยค่ะ
เปลือกตู้แอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ จัดการล้างทำความสะอาดให้นะคะ เซตอะไหล่ของรถเชฟโซนิกนะคะ ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring นะคะ จะเป็น O-ring เหล็กนะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็มีรับประกันให้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนหัวสอนด้วย สอง ตัวนะคะ ตัว Expansion Valve ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น กิโลนะคะ พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโล ก็เลือกใช้อะไหล่ของ จี เอ็ม นะคะ ในส่วนของกรองแอร์ก็เลือกใช้โปรเทค สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถเชฟโซนิกนะคะ จัดการประกอบตู้แอร์ให้เรียบร้อยนะคะของรถเชฟโซนิกนะคะ ตัวเปลือกตู้แอร์ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ นี่ก็จะเป็นฟองน้ำเก่านะคะ ยกคอนโซลขึ้นไปประกอบบนรถนะคะ
คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะครับที่เจอปัญหาลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ อะไหล่มีนะฮะอะไหล่มี นะครับเนี่ยที่มันโยก นะฮะมันจะโยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะฮะ ซึ่งปกติมันจะโยกไม่ได้ นะฮะ อาจจะเห็นแล้วนะ นะถ้าตัวนี้โยกก็มีปัญหา มันจะต้องเปลี่ยนลูกปืนเนาะ พอเปลี่ยนลูกปืนเสร็จก็ต้องมาเช็ครั่วดูนะ
คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้ก่อนนำไปเช็ครั่วนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือลูกปืนตัวเล็กๆสีเขียวตัวนี้นะคะ ลองโยกให้ดูนะคะ ก็จะไม่โยกเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ ที่ตัวยางตัวนี้หายนะคะ แล้วก็จะเห็นลูกปืนด้านใน แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวบ่าตรงนี้นะคะ ก็จะดัน ตัวแกนไว้นะคะ ไม่ให้โยกนะคะ นะคะ เช็ครั่วนะคะ ก็ไม่รั่วนะคะ สรุปนะคะ คอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดคราบฝุ่นต่างๆให้นะคะ คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นของเก่านะคะ นี่ก็จะเป็นตัวมูเล่เก่านะคะ จะมาลองหมุนให้ดูนะคะ คันนี้ตัวชุดมูเล่ตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่ากิโลนะคะ ก็เริ่มมีเสียงดังแล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าตัว ลูกปืนตัวนี้นะคะ หรือว่ามูเล่นะคะ พอแกนกลางร้อนมากๆนะคะ ก็จะทำให้ตัว ยางตรงนี้นะคะ หรือว่าตัวลูกปืนตัวเล็กตัวนี้ไหม้นะคะ แล้วก็ให้เห็นตัวลูกปืนด้านในนะคะ สังเกตดูที่ตัวแผ่นหน้าเก่านะคะ จะเห็นว่าเริ่มหมดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นชุดใหม่นะคะ เราก็มีอะไรให้พร้อมเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นของตั้งแต่ติดรถนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้งานไปได้สัก สองเดือน สามเดือนนะคะ ก็อาจจะหมดอายุการใช้งานหรือเสียได้นะคะ วันนี้ก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่นะคะ เชฟโซนิกนะคะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มลงมือประกอบชุดคลัตช์ใหม่นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวลูกปืนคอคอมใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คอมแอร์ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็ผสม ยู วี ให้เรียบร้อยค่ะ